เออนักเรียนคะตอนนี้ออดแรกแล้วนะคะออดแรกเราจะกดสองโมงตรงนะคะ นักเรียนที่ยังอยู่บนอาคารเรียนนะคะนักเรียนที่ยังอยู่บนอาคารเรียน ให้ลงมาเข้าแถวข้างล่างนะคะให้ลงมาเข้าแถวข้างล่าง เออวันนี้อากาศดีนะคะอากาศไม่ร้อนนะคะนักเรียนเข้าแถวให้เป็นระเบียบ ดูการแต่งกายของนักเรียนด้วยนะคะ เมื่อวานคุณครูสังเกตดูนะคะนักเรียนที่ไว้ผมยาวน่ะ ถักเปียมาอย่างสวยงามเลยไม่จำเป็นจะต้องถักเปียนะคะ นักเรียนมัวแต่ห่วงทรงผมนะคะไม่ค่อยห่วงเรียน